มันไม่มีสูตรแล้วค่ะนึกออกปะ คือสูตรอ่ะมันไม่มีสูตรแล้ว สูตรมันไม่มีศูนย์ สูตรอ่ะมันไม่ ยังไม่ได้รัฐบาลไทยอีกเหรอเจ๊ให้แคปไปนมไปนานมากแล้วนะ กดลิงก์ด้านล่างหรือยัง43หรอ เจ๊ชอบ37อ่ะฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้ทุกคนเข้าไปเอาแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างนะ ทุกคนขาเจ๊ต้องรบกวนทุกคนเข้าไปเอาแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ที่ลิงก์ด้านล่างเพราะว่า มันจะมีทุกแนวทางของเจ๊ตอนนี้เพจเจ๊อ่ะมันขึ้น มันแบบมันเตือนนะคะว่าคุณละเมิดคุณอะไรไม่รู้นะคะเจ๊ก็ต้องทำเพจใหม่อีกนะคะตอนนี้ วานทุกคนนะคะให้ต่อไปนี้แนวทางเดล773งวดนี้เจ๊ชอบ37อ่ะงวดแรกนะคะงวดแรก1991นะคะงวดแรก1991 1991ค่ะ1991งวดที่2ค่ะ9009 809 9009งวดที่2งวดที่2 9009งวดที่3 3773งวดที่3 3775 7375 37 377513 377513นะคะที่เจได้พูดไปนะคะก็377513 377513นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะทุกคน นะคะ สนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น นะคะลอตเตอรี่นะคะเจ๊ว่ายังพอมีอยู่ อ่ะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ไปที่ห้องแม่เล็กมหาเฮงตอนนี้ได้เลย ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ให้บอกมาจากไลฟ์สดเจนุกให้บอกมาจากไลฟ์สดเจนุกได้7337มา5ใบเลิศ ด่วนเลยค่ะแม่บอกมาจากไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เลยค่ะ นะคะแม่กดลิงก์ด้านล่างที่เจนุกให้ ฉันให้73นี่ฉันไม่ได้37 73 75 13 73 75 13 73 75 13ค่ะ73 75 13แอดมินยังไม่ให้โอเคเดี๋ยวบอกแอดมินนะคะลิงก์ด้านล่างกดเข้าหรือยัง แคปเลยยังไงทันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แคปเลยค่ะ เกก็ให้แคปอยู่ก็ให้แคปแล้วไง แคปเลยยังไงทันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แคปเลยค่ะ เกก็ให้แคปอยู่เมื่อกี้แล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ก็นี่ไงให้แคปแล้วนี่ไง เจนุให้แคปแล้วก็แคปสิคะ มันจ่อนานไม่ได้เดี๋ยวมันจะโดนบล็อก แนวทางอ่ะมันให้แคปนานไม่ได้จ้า ก็บอกอยู่พี่เขาก็บอกทักไปหลายรอบยังไม่ให้มันก็จะให้แคปแล้วไงหน้าไลฟ์สดเนี่ย ให้แคปต้อง 2-3 รอบ ก็แคปเลยโอเคค่ะคุณพี่สาว นะคะพอเจนุให้แคปแล้วแคปได้เลย